สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะกับการวิเคราะห์กราฟทองเช้านี้เนี่ยนะคะในเช้าวันที่ สิบห้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะสำหรับเมื่อคืนนะคะเฟดนะคะก็มาแตะ area แนวรับที่โค้ชแพมวางแผนไว้เลยเลยนะคะต้องบอกว่าสำหรับใครที่เมื่อคืนอดนอนนะคะตีสองมารอเฟดก็น่าจะได้ฟ้างามๆน่าจะคว้ากำไรได้หลายล้านหลายแสนกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่เฝ้าแต่ใครไม่ได้เฝ้าไม่เป็นไรค่ะวันนี้เราก็หาจุดเข้าทำกำไรใหม่นะคะเป๊ะเวอร์วังมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะเนื่องจากแท่ง day วันนี้จบเป็นแท่งแดงถอดไส้นะคะและเทรนยังอยู่ในเทรนขึ้นนะคะ ไปดูที่ เอช สี่ นะคะ เอช สี่ บอกว่านะคะเมื่อวานมาแตะ area แนวรับคือเป๊ะมากเนี่ยอันนี้เส้นนี้โค้ชแพมขีดไว้นะยังไม่เอาออกเลยเช้ามาคือเป๊ะมากว้าวนะคะว้าวแต่ว่าไม่ได้เฝ้าเหมือนกันจ้ะนะคะก็ยินดีสำหรับใครที่เฝ้านะคะน่าจะคว้ากำไรได้แล้วก็แน่นอนค่ะทำให้คุณมั่นใจอีกว่านะคะในสิ่งที่เราวางแผนไว้คาดการไว้มันใช่ทั้งหมดแค่เราไม่ได้เข้าออเดอร์ก็ confirm แล้วว่าสุดยอดนะคะในการเรียนเทคนิคนี้นะไปดูที่ time frame เอช หนึ่ง ค่ะนะคะ time frame เอช หนึ่ง เมื่อวานก็แบบ ดึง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 นะคะฟ้ามากยินดีด้วยนะคะเช้านี้มีคนส่งข้อความมาขอบคุณโค้ชแพมเยอะแยะมากมายนะคะทั้งในแอป ที ที แล้วก็ Facebook นะคะหลายคนก็รวยมากนะคะรวยตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็นะคะตอนตีสองก็ตื่นมารวยอีกเนาะยินดีกับลูกศิษย์ทางอเมริกาด้วยนะคะแคนาดาคือนะคะใครเรียนระบบเทรดก็คือสามารถเราไปทำกำไรได้งามๆกันเลยทีเดียวนะคะต้องบอกว่าวันนี้ใช้แผนเดิมไหมโค้ชต้องบอกว่าโค้ชแพมใช้แผนเดิมนะคะ แนวรับให้ที่เดิม แล้วก็แนวต้านให้ที่เดิมคราวนี้ก็อยู่ที่ว่าเขาจะวิ่งไปไหนยังไงแล้วเดี๋ยวต้องรอหน้างานอีกถ้ายังไม่มาไม่ถึงแนวรับก็เดี๋ยวต้องโค้ชแพมต้องดูว่าวันนี้จะเลือกเข้าตลาดบ่ายนะคะเช้าอาจจะยังไม่เข้าเพราะว่าคือกราฟมันยังไม่ได้มารับหรืออ่ายังไม่ได้ไปต้านเลยนะคะอันนี้ก็ใช้แผนเดิมนะคะวันเมื่อวานมา backtest ไว้หนึ่งมันจะหนึ่งมันจะลงมาที่เดิมนะแล้วถ้ามันลงไม่ได้มันก็คือหันหัวขึ้นไปข้างบนนะคะเทรนยังเป็นเทรนขึ้นอยู่ค่ะนะคะลักษณะ pattern กราฟก็อาจจะเป็นลักษณะของกราฟที่ มันอย่างที่โค้ชแพมบอกว่านะคะมันจะมีการเอ่อนะคะ sideway sideway แล้วก็ขึ้นต่อนะมันจะเป็นลักษณะเคยเห็นเนาะใครที่แบบเออเคยเห็นภาพตัวอย่างตามอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตนะคะที่แบบว่ามันเป็นแบบนี้ค่ะสุดท้ายถ้ามันแบบโอเคถ้ามันลงไม่ได้มันจะหันหัวขึ้นมันจะยกขึ้นตามแบบนี้ค่ะมันจะสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมย่อลงแล้วก็ดันขึ้นต่อนะดังนั้นก็นะคะดังนั้นวันนี้โค้ชแพมก็ให้เหมือนเดิมจังหวะหาเขาหาเข้า buy นะเข้า buy เข้า buy นะคะไม่ได้เข้า sell นะคะใครจะ sell อันนั้นไม่เป็นไรนะคะเอาเป็นว่าหาจังหวะเข้า buy ค่ะเพราะว่า pattern ของกราฟคือ day นั้นก็มีแรง buy นะมีโอกาสราคาขึ้นต่อนะคะก็เดี๋ยวหาจุดเข้า buy นะคะ โอเคนี่คือแผนการเทรดสำหรับกราฟทองเช้านี้นะคะแล้วก็นะคะอีกไม่นานค่ะนะวันอาทิตย์นี้ สิบแปด สิบเก้า นี้กับคอร์สทองห้านาทีนะคะที่กรุงเทพมหานครโรงแรมเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะคะทุกคน นะคะปล่อยวิชาการเทรดทองคำนะคะให้ได้กำไรนะคะต้องบอกว่าปังมากคอร์สนี้นะคะทองห้านาทีสำหรับใครที่ลงทะเบียนแล้วนะคะก็พบกันแน่นอนวันอาทิตย์นี้เรียนทฤษฎีและก็วันจันทร์พาเทรดหนึ่งวันนะคะแล้วก็นะคะเป็นสัปดาห์ที่โค้ชแพมนะคะก็ปล่อยวิชาให้กับลูกศิษย์นะคะที่มาเรียนคอร์สทองห้านาทีแล้วก็โค้ชธนโรจน์นะคะผู้คิดค้นนะคะในเรื่องของการเทรดทองห้านาทีเราคือต้นตำรับของการเทรดทองห้านาทีในเมืองไทยกันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ปล่อยวิชานี้ให้กับลูกศิษย์นะคะได้ไปสร้างกำไรกันเยอะแยะมากมายสำหรับใครที่สนใจเรียนนะคะทองห้านาทีก็ทักได้ที่ ไอ ดี ไลน์ โค้ชธนโรจน์ thanaroj สองสามสี่ยังมีเวลาอยู่นะคะวันนี้วันพฤหัสศุกร์และก็วันเสาร์เราพบกันวันอาทิตย์นี้แน่นอนสำหรับใครที่ลงทะเบียนแล้วนะคะก็เข้าเรียนและก็คำถามที่คุณเขียนมาหรือว่าใครมีคำถามอะไรที่สงสัยโค้ชแพมมีคำตอบให้คุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปพบกันแล้วก็เตรียมปากกาเตรียมใจเตรียมนะความตั้งใจมาเท่านั้นก็พอนะคะแล้วก็พบกันนะคะที่เซ็นทราแจ้งวัฒนะนะคะกรุงเทพมหานครนะคะวันที่ สิบแปด สิบเก้า นี้ค่ะนะคลิปนี้เดี๋ยวโค้ชแพมส่งเข้าไปขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรทุกวันนะคะแล้วก็มีความสุขสนุกกับการเทรดนะคะสำหรับใครที่เก็บกำไรยังไม่ครบเก็บกำไรต่อค่ะสนุกกับมันนะสนุกในการเก็บกำไรในตลาดนี้แล้วก็นะประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นไปนะคะสวัสดี